เช้าโชคดีครับ อังคารที่ 9 มกราคม 2567 จิบกาแฟแชร์แนวคิดร่วมกันครับ จิบกาแฟแชร์แนวคิดวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการลงทุนนะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ พี่น้องที่จะต้องลงทุนในวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำคลิป อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการที่จะต้องทำคอนเทนต์ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของการสื่อสาร ออกทางโซเชียลมีเดียตามแพลตฟอร์มต่างๆ ภาพแสงสีเสียงที่เราออกไปนั้น ถ้ามันไม่ดี มันเปรียบเสมือนเราฆ่าตัวเอง หลายคนบอกว่า โอ้ยถ่ายภาพแล้วตัวจริงกับนี่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการใช้แอปต่างๆ มากเกินไปก็ทำให้มันดู fake เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นแสง ไม่ว่าจะเป็นเสียง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การถ่ายต่างๆ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราไม่สามารถประมาทเรื่องนี้ได้ เราไม่สามารถมองข้ามได้เลย เราจำเป็นจะต้องลงทุนในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คุ้มค่ามากๆสำหรับอาจารย์อนันต์ แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ ให้ลงทุนในสิ่งนี้ มันไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการลงทุนในตัวเอง ลงทุนทำคลิป ลงทุนทำคอนเทนต์ ลงทุนในการทำ personal branding นะครับ เพราะนี่คือที่สุดของยุคนี้แล้วครับผม